ไอแแสบเสื้อมลายเอออะอะอะเลยเป็นตาทางเรือนราชาเอออะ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 

จะลสมุดประการเลยนะครับบุพยศตัดขาไปทางนี้ขอบคุณค่ะโอ้โหุพาะไ่ดอยากให้น้ำเกลือจระบุพยศค่ะนี่เขามาให้น้ำเกลือเลยตัชขาไปไหนแล้วรีบๆเล่นแล้วโอ้โหจะรอใครล่ะสงสารมันเถอ สงสารมันเถอะสงสารใครสงสารไอ้นี่มันเพียงทั้งวันนะโอ๊บไม่เชียงให้น้ำเกลือราชัดหน่อยสิไม่มีแรงได้นอนฉันไม่มีแรงเลยเนี่ยก็นอนสิเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำเกลือเนี่ย ยังไม่รู้เที่ฉัเกิดอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียลยมีคยูในไนะนาบานอออ๋อมีนางบานแล้วขนอกอ่าบานรเปล่านาบาน๋ออมาคนแล้วโอโหนางบานจะต้องให้ไปริไปเถอะเอานนางานไม่ใช่คุณเชียงโอ้โ้ย เไเพื่อนเื่อใช่ไม้มใขอไปเยี่ยมได้รเปล่าได้แ,ดแป๊ดียวเอาหารก็ให้มาอตรงนี้ก่อนย้ไปบอกเพื่อนก่อนอีตัวที่ปัไม่ดก็เอาเข้าไปเลยสิ่งๆดำะโมันไม่ดำสี้ตัวแล้วนะนรู้มันจะหมดแล้วนะมันจะเข้าไปหมดลาทันราทันว้ยมีคนมาเยี่ยมมึงใครไปเยี่ยบใครก็ไม่รู้ ไม่อยากเจอหน้าใครโอ้โหไม่อยากรบรบไม่ไหวแต่ว่าคนนี้สําคัญเลยนะใครเฮ้ยชื่ออะไรวะผมไม่รู้ชื่อหรอกไม่รู้เลยเกมจับเรื่องมั่งกัไปทำไมเนี่ยลืมชื่ออะไรโอ้ยคุณไม่อยากเจอดินมามีคนมาจะออกไปมไหมเนี่ยไม่ออกไม่ออกฉันไม่ออกเฮ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ปล่อยให้ไฟไหม้ไฟกูยอมตายน่ะเสือายและท่านปล่อยให้เสือจับกูเลยกูยอมตายโอ้ลังวัลมาแล้ววะไหนล่ะอยังรับได้อยู่นะแอดนี่ยังมไม่พออีกเหรอใช่ไ่แมแอดลุกขึ้นมาเถอะใครมามีผู้หญิงมาสวยด้วยจริงหรือวป่าจริงไปพาออกดูดิสิแอดจะให้เขาเข้ามาดีกว่า ไปพาเขาเข้าไปเลยเจอคุณเข้าข้างในจ้ะครับอนะเออช่วยกันบนะ้างเวยโตอร์ช่วยกันบ้างจะให้มันเป็นพระเอกมันไม่ได้เลยมาแล้วมาน,นี่ยังน,นะมาแล้วไทยอ่ะอยางหลังนะไม่รู้จัง บอนเป็นเสือเลยพร่เอกเออเออพอดีฉันจะมาเยี่ยมเธอนะ่ะไี่ข่าวว่าเธอเป็นเป็นเป็นอะไรมากปล่าวอะ่ะเออพอนี้แผลก็เริ่มหายดีบ้างแล้วขอรับ